และตอนนี้บุกี้ก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านหุ่นกระบอกไทยแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆอยากทราบแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเจ้าหุ่นกระบอกเนี่ยมีเรื่องราวความเป็นมายังไง และตอนนี้นะคะ ผู้รู้ก็รอเราอยู่ข้างในแล้วค่ะ ตามบุกี้เข้ามาเลย ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอให้พี่เป็ดช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผม ครับผมก็พี่ชื่อนิเวศแววสมณะครับ พี่จบทางด้านของการออกแบบนิเทศศิลป์มา
อืม
ฉะนั้นอาชีพหลักก็คงจะเป็นเรื่องของในวงการบันเทิงซะส่วนใหญ่พี่ทำอาชีพเป็นครีเอทีฟเป็นผู้กำกับการ์ตูนแอนิเมชันนะฮะ
ค่ะ
ทำโฆษณาทำละครเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำพวก organize ต่างๆนั่นคืออาชีพหลัก
อ๋อ
ส่วนอาชีพเสริมลงมาเนี่ยคือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานอดิเรกก็คือการผลิตหุ่นกระบอกไทยเพื่
ค่ะ อ๋อ
อการสะสมการเป็นของประดับแล้วก็เป็นการแสดงด้วย
เข้ามาเกี่ยวกับหุ่นกระบอกได้ไงอะคะ
ประจวบเหมาะที่พี่ไปเห็นหุ่นกระบอกอยู่เจ้าหนึ่งในห้างสรรพสินค้าเอ๊ะ มันต้องตาแล้วมันสะดุดตานะว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นศิลปะชิ้นเล็กๆเนี่ย แต่มันรวบรวมความเป็นศิลปะหลากหลายแขนงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการเย็บปักถักร้อยการเขียนการปั้นการแกะ แม้กระทั่งเรื่องของการแสดง เราก็เลยเอ๊ะฉุกคิดว่ามันน่าจะทำเป็นการค้าได้ <laughs> วันแรกเนี่ยกะรวยก็เริ่มต้นจากศูนย์เลยล่ะเปิดหนังสือ ของอาจารย์โจหลุยบ้างของอาจารย์จักรพันธ์บ้างหรือแม้กระทั่งของในมิวเซียมต่างๆหัดทำเลยหัดทำตั้งแต่การปั้นการแกะการเขียนจนวันหนึ่งเนี่ยทำมาได้สักประมาณปี2ปีก็ไปเจอคุณยายชื้นสกุลแก้วเป็นศิลปินแห่งชาติด้านหุ่นกระบอกไทย
ค่ะ
ก็ด้วยความอยากจะลองดีก็คุณยาย จะสอนผมหรือเปล่าถ้าผมอยากจะเรียนเชิดหุ่นกระบอกไทย มันเป็นความประทับใจและทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนชีวิตของเรา ค่อนข้างมากนะครับว่า คุณยายบอกว่ามาเลยเดี๋ยวครูจะสอนให้
อ๋อ
เฮ้ยเราก็เอ๊ะนี่คือศิลปินโดยแท้โดยสายเลือดจริงๆซึ่งท่านไม่ได้หวังอะไรเลยจนทุกวันนี้เราก็จะมีการ แสดงหุ่นกระบอกให้กับเด็กๆชาวต่างจังหวัดได้ดูกันมานั่งหัดเขียนหุ่นกระบอกทำหัวโขนฟรีแทบจะหมดเลย
อืม
มันก็เลยกลับกลายว่าเฮ้ยเรารักไปแล้วฮะเราถอนตัวไม่ได้เวลาพูดเนี่ยเหมือนจะโกหกแต่ถ้าเรามาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วเนี่ย
จะรู้สึกว่ารัก
เรารักจริงๆแล้วก็มันมีคุณค่าจริงๆ
ใช่ ส่วนตอนนี้ปุกกี้วาดเราไปชมการทำหุ่นกระบอกกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะ อุปกรณ์การทำหุ่นกระบอกก็วางอยู่เต็มโต๊ะแล้วละค่ะ แต่ว่าปุกกี้เนี่ยยังนึกไม่ออกเลยค่ะ ว่าจะกลายเป็นหุ่นกระบอกได้ยังไงนะคะ ยังไงเนี่ยก็ขอให้พี่เป็ดช่วยอธิบายแล้วก็ขั้นตอนนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ในการทำให้หน่อยค่ะ
ครับ สิ่งแรกที่เราขาดไม่ได้เลยคงต้องเป็นคำว่ากระบอกนะฮะก็ต้องเป็นลำตัวของหุ่นกระบอกนี่นะฮะ
กระบอก อ๋อค่ะ
ที่ทำมาจากกระบอกไม้ไผ่ หรือว่าจะเอาท่อ
อ๋อ
PVC ก็ได้ซึ่งมันเป็นทรงกระบอกเนี่ยเพราะว่า เวลาจับแล้วเนี่ยหัวเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับแล้วต้องหัวตรงหัวไหล่นี่เราทำมาจากไม้สักฉะนั้นหุ่นกระบอกมีแค่นี้เองเนี่ยเป็นแค่ลำตัวเป็นตัวทีที่เราเห็นนี่นะฮะแขนสองข้างก็มาจากตะเกียบที่เรากินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละแล้วก็อาจจะเอาดินมาปั้นเป็นมือหรือเอาหนังวัวหนังควายมาตัดให้เป็นมือแทนนะครับหัวหุ่น
ค่ะ อืม อ๋อ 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 ค่ะ
ในอดีตเนี่ยเขาแกะมาจากไม้เนื้ออ่อนบ้างนะฮะ ปั้นมาจากดินเหนียวบ้างหรือแม้กระทั่งเป็นเปเปอร์มาเช่เป็นกระดาษนะฮะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราหล่อมาจากไฟเบอร์หรือว่าเรซินเพื่อให้มันง่ายขึ้นและสะดวกยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้อีกอย่างคือเรื่องของเสื้อผ้าหุ่น
ค่ะ
ถ้าไม่มีเสื้อผ้าเนี่ยหุ่นโป๊แน่ๆนะฮะก็เราก็จะเอาผ้าไหม นะครับหรือแม้กระทั่งผ้าโจงกระเบนเนี่ยแหละมาปัก ดิ้นปักลูกปัดเลื่อมนะครับให้มันมีความระยิบระยับเวลาต้องแสงไฟนะครับกรองคอหรือแม้กระทั่งอินทนูเนี่ยถ้าเป็นตัวพระเนี่ยเขาจะมีอินทนูแหลมๆอย่างชุดโขนละคร นะครับถ้าเป็นตัวหนังก็จะมีผ้าสบาย
อ๋อ
โดยที่จะเอาดิ้นทองนะฮะมา ตัดเป็นชิ้นเล็กๆมาปักลวดลายเข้าไป
โหนี่
สร้อยสังวาลต่างๆนะฮะ ที่เราเห็น
อ๋อ
ที่เห็นเป็นทองคือเป็นทองคำเปลว 100% ทั้งหมด
โอ้โห
แล้วติดด้วยคริสตัลแก้วนะครับแล้วเรามาลองเขียนหน้าแบบง่ายๆซึ่งในอดีตนี่นะฮะเราอาจจะต้องใช้สีมาจากสีฝุ่น แต่นั้นปัจจุบันเนี่ยมีทั้งสีอะคริลิกสีโปสเตอร์สีอะไรตั้งเยอะแยะแล้วก็สามารถ
และอันนี้
มาเขียนได้เหมือนกัน
ค่ะ
อยู่ตรงที่เรื่องของเส้นแล้วก็เรื่องของความอ่อนช้อยของมัน
ส่วนตอนนี้นะคะเราก็วาด หน้าของหุ่นกระบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ แล้วเราก็จะมาใส่แกนไม้เพื่อจะเป็นแกนสลับสวมเข้าไปในตัวของ กระบอกไม้ไผ่อันนี้ นะครับ
ก็ได้แล้วตัว
นี่อันนี้คือได้ลำตัวต้องเอาเสื้อผ้ามาด้วย
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเราจะเย็บซับในอะฮะมันต้องเป็นกับตะเข็บเข้าไป จริงๆในอดีตเขาจะไม่มีซับในเลยครับแต่ว่าณปัจจุบันคือเราบางทีเราเชิดไปเชิดมาเนี่ยนิ้วเราไปเกี่ยวกับตัวดิ้นเนี่ยมันก็จะขาดได้เสร็จแล้วเราก็ต้องมาใส่มือทั้งสองข้าง เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาพวกเนี่ยกรองคอนะครับคือเราต้องใช้กาวเย็บทั้งหมดเลยติดเข้าไป เรียบร้อยครับหุ่นกระบอกหนึ่งตัว
สำหรับพี่เป็ดเองเนี่ยค่ะมีแนวคิดที่จะนำวัฒนธรรมที่เก่าๆนะคะให้มาร่วมสมัยให้เหมาะกับวัยรุ่นสมัยนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ครับผมครับ ต้องอาศัยสื่อสารมวลชนที่ดีครับอย่างเช่นว่าหุ่นกระบอกของพี่เนี่ยทำไมชาวต่างชาติถึงรู้จักเราใช้อินเทอร์เน็ตมาเป็นสื่อในการเผยแพร่ความรู้แล้วก็ความสวยงามของหุ่นกระบอกไทยให้ชาวต่างชาติได้รับรู้กันคงต้องมาผสมผสานกันเอาความเชยให้มาเป็นความทันสมัยและเป็นสิ่งที่โดดเด่นของศิลปะไทยให้ได้
ถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เป็ดมากๆค่ะที่มาช่วยสาธิตการทำหุ่นกระบอกแล้วก็เชิดหุ่นกระบอกให้ดูด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับผมครับ ครับผมครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของหุ่นกระบอกที่ TK Guru เนี่ยหาคำตอบมาให้เพื่อนๆหวังว่าคงจะจุใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคะแต่ไม่ได้มีเพียงแค่หุ่นกระบอกเท่านั้นนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยควรจะอนุรักษ์เอาไว้เพราะว่ายังมีเรื่องราวความเป็นไทยอีกมากมายเลยค่ะที่พวกเราเนี่ยควรจะสานต่อและดำรงคงไว้ให้อยู่ตราบนานเท่านานค่ะ